หนึ่งก็คือดูเทรนให้ออกว่ากราฟบอกว่าเทรนณเวลานั้นเป็นเทรนอะไร สอง แนวโน้มของกราฟ ที่จะกลับตัว นะที่เราจะต้องเข้าออเดอร์เป็นแนวโน้มบอกในทิศทาง กลับตัวได้หรือยัง สวัสดีเพื่อนนะคะ กลับมาอยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรดนะคะ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยเรื่องสามสิ่ง ที่เราควรรู้ก่อนที่เราจะเทรดนะคะ สามสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่เราจะเทรดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือดูเทรน เทรนเขาบอกว่าเป็นเทรนอะไร เทรนจะมีอยู่สามเทรน นะ เทรนขาขึ้น เทรนขาลง แล้วก็ sideway นะเทรนก็จะบอกอยู่แค่สามเทรนหนึ่งก็คือดูเทรนให้ออกว่ากราฟบอกว่าเทรนณเวลานั้นเป็นเทรนอะไร สอง แนวโน้มของกราฟ ที่จะกลับตัว นะที่เราจะต้องเข้าออเดอร์เป็นแนวโน้มบอกในทิศทาง กลับตัวได้หรือยัง สาม ใช้ indicator เข้ามาช่วยนะคะ indicator ที่พี่นันใช้อยู่เรื่อยนั่นก็คือ stochastic นะคะ ซึ่งซึ่งการใช้งานของ stochastic ก็คือเมื่อเส้น stochastic มันตัดกันนะคะไม่ว่าจะตัด เอาหัวขึ้นหรือว่าตัดเอาหัวลงเราจะซื้อไปตามทิศทางของ stochastic นะคะ โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่าสามสิ่งที่เราควรจะมีนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะคะว่าเราจะเทรดยังไงไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาคัดกราฟกันนะคะว่า อ่า ตอนนี้กราฟเขาบอกว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเขาลงมาได้สุด สุดทางของเขาหรือยังนะคะ สุดทางของเขาหมายความว่าเขาสามารถลงต่อได้อีกไหม เขาสามารถลงต่อได้อีกไหม นี่เป็นจุดสำคัญนะคะ ว่าเขาสามารถลงต่อได้ไหม ถ้า เขายังสามารถที่จะลงต่อได้ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์นะคะ ไม่ว่ากราฟจะตัดลงอย่างนี้เราก็ อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่า เหตุผลที่พี่นันบอกว่าอย่าพึ่งเพราะอะไร ก็เพราะว่าเส้น stochastic มันอยู่ระหว่างกลาง กึ่งกลางอย่างนี้ โอกาสที่เราจะถามว่าเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้ไหม ได้นะคะ ได้เหมือนกัน แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะชนะมันมีค่อนข้างที่จะ ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้คำว่าต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เราจะเข้าออเดอร์ก็ต่อเมื่อมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ถูกต้องไหมคะ พยายามที่จะหาจุดที่มันชัวร์ที่สุด นั่นก็คือ อ่า ให้มัน ได้ ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการเข้าออเดอร์ แต่ถ้ามันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งที่เราเข้าด้วย ถ้าตำแหน่งนี้มันหลุด เส้น Stochastic อยู่กลางน้ำอย่างนี้นะคะ กลาง พี่นันขอใช้คำว่ากลางน้ำเนาะ อยู่กลางอากาศอย่างนี้บวกกับเทรนนะคะ เทรนเขาเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วนะคะ อ่า แนวโน้มก็คือเส้น Stochastic เขาตัดกันนะคะ ตัดกันแล้วก็ indicator บอกว่าลงแน่นอนนะคะ ดังนั้นเมื่อองค์ประกอบทั้งสามสิ่งมันครบแล้ว โอกาสที่มันจะชนะก็มี แต่ถามว่าเสี่ยงไหม เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ แรง แรงซื้อดีดตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากมากเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดตำแหน่งนี้เราได้ไม่ ไม่ใช่ตำแหน่งที่มันดีดปึ้งขึ้นมาแล้วต่ำ ต่ำกว่าตรงนี้แล้วก็เราโอกาสที่เราจะพลาดมีสูง ดังนั้นพยายามหาตำแหน่งเข้าให้มันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า indicator ใช้งานยังไงนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า indicator ใช้งานยังไง ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไป คลิกที่ตัวชี้วัดนะคะ ไปที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็เลือกหาคำว่า Stochastic ได้เลยนะคะ Stochastic แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ามาตรฐานของเขาอยู่ที่ สิบสาม ใช่ไหม แต่พี่นันจะไม่ใช้นะ พี่นันจะใช้อยู่ที่ ห้า นะ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น ห้า เลยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น ห้าสามสาม นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็กดสมัครใช้งานนะคะ ซึ่งตรงนี้พี่นันสมัครไปแล้วนะ มันก็จะ ได้กราฟตัวนี้ขึ้นมานะคะ อ่า เมื่อ Stochastic มันตัดเอาหัวขึ้นอย่างนี้ ถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าเสี่ยงไหม ตรงนี้เสี่ยงนะ ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า เวลาตรงนี้มันเหลือค่อนข้างที่จะมากนะคะ ดังนั้นกราฟมันอาจจะดีดขึ้นมาแล้วเราได้ตำแหน่งที่ไม่ ไม่สวยนะคะ สามารถถามว่าซื้อได้ไหม ได้นะคะ ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ากราฟมันเห็นไหม กราฟมันโอกาสที่มันจะลงมา แล้วเราจะได้ตำแหน่งที่มันสูงเกินไป นี่เราก็จะเสี่ยงนะคะ ดังนั้นควรที่จะดูเวลาตรงนี้ด้วยนะคะ ดูเวลาตรงนี้เป็นหลัก ยิ่งเวลาเหลือน้อยเท่าไหร่ การเข้าออเดอร์ของเราก็จะ แม่นยำมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ตรงนี้พี่นันจะเห็นว่าพี่นันใช้เส้น เอ็ม เอ ห้า เข้ามาด้วยนะคะ เอ็ม เอ ห้า มันจะช่วยในตอนที่มันเป็นกราฟที่เป็น sideway นะคะ เมื่อกราฟเป็น sideway โอกาสที่มันจะ ใช้ indicator ที่ชื่อว่า Stochastic เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ไม่ดีนะคะ ดังนั้นพี่นันก็จะเอาเส้น เอ็ม เอ ห้า เข้ามาช่วยในการตัดสินใจอีกเส้นหนึ่ง วิธีการ นำเส้น เอ็ม เอ ห้า เข้ามาก็ให้เพื่อนๆไปที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย ตรงนี้นะคะ ค่ามาตรฐานของเขาจะอยู่ที่ สิบสี่ แต่พี่นันไม่ใช้ สิบสี่ นะคะ พี่นันก็จะใช้อยู่ที่ ห้า นะคะ แล้วก็กดสมัครใช้งานก็จะได้เจ้าเส้นตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดมือใหม่เลยยังไม่ไม่รู้ว่าเราจะต้อง เล่นไปในทิศทางไหน ก็ควรจะนำสามสิ่งนี้เข้ามาช่วยในการ ประกอบการตัดสินใจ นั่นก็คือ หนึ่ง ดูกราฟให้ออกว่ากราฟบอกเราว่า ณ เวลานั้น กราฟเป็นเทรนขาขึ้น หรือกราฟเป็นเทรนขาลง หรือว่ากราฟมันเป็น sideway นะคะ มันจะมีอยู่แค่สามตัว สอง แนวโน้มของจุดกลับตัวของกราฟมันอยู่ที่ไหนนะคะ สาม อินดิเคเตอร์บ่งชี้หรือว่าชี้ชัด ไปในทิศทางไหน เราก็จะเล่นไปตามทิศทางของ อินดิเคเตอร์ เมื่อสามสิ่งเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์แล้ว พร้อมแล้ว นั่นคือเพื่อนๆก็เข้าออเดอร์นะคะ
ก็มาดูกันนะคะ มาดูตัวอย่างจริงกันบ้าง กราฟตอนนี้นะคะ ก็ ลงมาได้ลึกแล้วนะลงมาได้ลึกแล้วนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้พี่นันใช้ Stochastic นะคะก็คือ ห้าสามสาม นะ ตรงที่เมาส์พี่นันชี้นะ เทรน กราฟบอกว่าเทรน เขาเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ซึ่ง เขาพยายามลงมาได้ถึงจุด ที่คิดว่าไม่น่าจะลงได้แล้วนะคะ มาถึงจุดที่ไม่น่าจะลงต่อได้แล้วนะคะ บวกกับมีแท่งแรง ซื้อเข้ามานะคะ มีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะคะ ผลักให้กราฟกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะหาจังหวะซื้อขึ้นนะคะ หาจังหวะซื้อขึ้นนะคะ กราฟลงมาได้ลึกแล้วนะคะ กราฟลงมาได้ลึกแล้วนะคะ บวกกับมีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเส้น Stochastic เส้น Stochastic ก็พยายามกำลังจะตัดเอาหัวขึ้นนะคะ ซึ่งแท่งถัดไปเราจะซื้อขึ้นนะคะ แท่งถัดไปเราจะซื้อขึ้น ให้สังเกตเวลาตรงที่พี่นัน บอกเอาไว้ด้วยนะคะ เมื่อเปลี่ยนแท่งใหม่เราจะซื้อขึ้นนะคะ เมื่อเปลี่ยนแท่งใหม่เราจะซื้อขึ้น รอ รออีก อีก อีกนิดนึงนะคะ รอ confirm จากเส้น Stochastic ของเรานะคะ มันตัดขึ้นเราซื้อขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มา ดูตรงเส้น Stochastic นะคะ มันพยายามผลักดันกราฟขึ้น มันมีแรงซื้อเข้ามานะคะ มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า กราฟลงมาได้ถึงจุด จุดที่มันไม่สามารถจะลงไปได้อีกแล้วนะคะ บวกกับมีแรงซื้อเข้ามาทีนี้ รอดูว่ากราฟจะดีดตัวกลับขึ้นไปตามเทรนขาขึ้นของเขาหรือเปล่านะคะ สังเกตสังเกตเห็น ที่ไส้เทียนนะคะมันมี มันมีแรงขึ้นไปขึ้นขึ้นไปค่อนข้างได้สูงแล้วโอกาสที่มันจะดีดกลับขึ้นไปหาไส้ ไส้ไส้เทียนค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควรนะคะ งั้นไม่ต้องกลัวมันต้องดีดขึ้นไปแน่นอน อาจจะดีดขึ้นไปช้าหน่อยนะคะแต่ก็คิดว่าจะดีดนะ อ่าโอเค ไม้นี้แล้วก็ชนะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ มารอซื้ออีกแท่งหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเป็นจังหวะที่เส้น Stochastic ยัง ตัดขึ้นอยู่นะคะ พี่นันจะรอให้มันดีดตัวลงมานิดนึงแล้วก็จะเข้าออเดอร์นะคะซื้อขึ้นเหมือนเดิมนะคะในแท่งนี้ มันยังมีแรงซื้อส่งกราฟขึ้นไปได้อีกนะคะ ยังมีแรงซื้อรอจังหวะอีกนิดนึงอ่ะโอเคนะคะ จังหวะนี้มองว่า แรงซื้อมาเต็มมาเต็มรูปแบบแล้วนะคะซึ่งมันสามารถขึ้นไปถึงปลายไส้เทียนที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะบวกกับเส้น Stochastic ยังบ่งชี้ว่ามันจะขึ้นไปในตาม ในรูปแบบเทรนของเขาก็คือเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ อาจจะยังขึ้นไปได้ค่อนข้างช้านะคะเพราะว่ามันเป็นกราฟปกตินะคะ กราฟปกติไม่ใช่กราฟ โอ ที ซี มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะคะ โอเคไม้ที่สองเราก็วินไปนะคะ กราฟขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไปชนเส้น ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเคยขึ้นมาถึงแล้วทีนี้ รูปแบบของกราฟจะเปลี่ยนไปนะคะเป็นลักษณะการกลับตัวลงมานะคะ การกลับตัวลงมาที่นี้เทรนเริ่มเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงใช่ไหมคะ รูปแบบของกราฟจุดกลับตัวขึ้นมาได้สูงแล้วมันโอกาสที่มันจะกลับตัวลงมาบวกกับเส้น Stochastic มันบ่งชี้ว่าแท่งถัดไปอาจจะลงแล้วนะ เรารอ confirm จากแท่งนี้นะคะแท่งถัดไปพี่นันจะซื้อลงทันทีนะคะให้เพื่อนๆสังเกตที่เส้น Sto รอให้มันดีดตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเราจะซื้อลงนะคะ คิดว่าน่าจะ ยืนยันได้แล้วนะคะดูเวลาด้วยนะคะ ขอให้มันดีดกลับขึ้นไปจุดที่มันน่าจะโอเคจุดนี้ได้นะคะ มองว่ามันน่าจะลงมาได้นะคะดูจากเส้น Stochastic แล้วลงมาค่อนข้างที่จะลึกได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้พี่นันคนละหนึ่งไลค์ด้วย แล้วก็ ถ้าสามารถเอาไปต่อยอดและ เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของพี่นัน ถ้าพี่นันมีเทคนิคดีๆ หรือว่าจุดเข้าออเดอร์ที่สวยๆ พี่นันก็จะเอามาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้พี่นันก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ